ฮัลโหล สวัสดีสำหรับชาว AkeMC และ AkeMC ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ในวันนี้นะเราอยู่ใน Minecraft BunTurngCraft ซีซั่น6ครับ ก็ในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะพาไปทำประตู stronghold กัน แล้วก็จะไปปล้นห้องสมุดกันนะครับ เพราะว่าเราขี้เกียจฟาร์มอ้อยด้วยฟาร์มวัวด้วยใช่ไหมกว่าจะได้สมุดมันนานนะครับ เราก็จะไปปล้นกันเลยนะ โอเค อย่างแรกนะครับ ก็เดี๋ยวขอเตรียมของก่อนซึ่งเตรียมไปแล้วแหละนะ ก็ผมมีขวานอยู่มันเป็นอะไรอะ mending ใช่ไหมaffinity 5 mending ผมจะเอาเป็นมี silk touch หรือเปล่า silk touch silk touch เฮ้ยไม่มี silk touch ได้ไงเนี่ย affinity 5เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ช่างมันเถอะครับไม่มี silk touch ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราใช้อย่างอื่นทุกเอาก็ได้นะครับเพราะเราเอามาไม่เยอะหรอกน่าจะนะโอเคก่อนอื่นเลยก็คือมันจะมืดแล้วนะครับเรานอนก่อน ดูประตูไว้ตรงไหนดีตรงนี้แหละที่สุดละนะครับค่อยเคลียร์เอาว่าจะสวยแค่ไหนอะไรยังไงนะครับก็ตอนนี้เอางี้ก่อนเอาไปเลขคู่แล้วกัน1 2 3 4 5 6 7อุ้ยทำไมเจ็บอ่ะติดบล็อกเหรอช่างเถอะมันบั๊กเกมนะครับเราไม่สนใจหรอกโอเคไม่สนใจหรอกได้ละได้ประตูละโอ้นี่คือประตูอันนี้เดี๋ยวนะจดพิกัดก่อนสิอันแรกเป็นลบอันสองไม่ลบนะเราจะไปที่ Nether กันครับเราจะไปทำ NetherLink กันนะอุ้ยเสียงสเกลมาจากไหนบ้าไอ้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 บ้าเอ้ยลบเท่าไหร่นะ98กับ40ใช่ไหมลบ98โอ้ลบ98ตรงไหนเนี่ยโอ้ไกลอะไรนะเนี่ยผมจะมาพิกัดที่ร้อยกว่าโอ้ทีมนี้เขามีอะไรแบบนี้กันแล้วเหรอเนี่ย114 3 2อ่ะเอาพิกัดนี้แล้วกันเนาะนะครับไม่กดผิดแบบนะแบบนะแบบนะกดผิดเฉยเลยอ่ะลดเสียงเกมหน่อยนึงแล้วกันนะครับ โอเค เราจะแอบขุดไปนะครับเราจะแอบขุดไปแบบไม่ให้เขารู้ โอเค 1 2 3 2 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 จุด อันนี้คือทางกลับบ้านเรานะทุกคน นะครับเอาไว้ใช้ม้าในการเดินทางได้นะ จริงโผล่มาก็จะเป็น บ้านนะครับผม โอเค โอเคได้ละ ตกแต่งเอาไว้ที่หลังนะครับเรื่องตกแต่งเราไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น นะ ก็ต่อไปก็จะเป็นการ ลิงก์ไปที่พิกัด -150 กับ -200 นะครับ โอ้-200นี่ไกลแล้วเนี่ย ไม่ขยายแล้วกันเนาะเดี๋ยวให้คนขยันมาขยาย คนขยันก็คือน้องไก่เรานี่เองนะครับ ที่ไหนมาเนี่ย ช่างมันเถอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว คือผมจะทำคลิป แล้ว ไงเป็นอย่างนี้ได้ทุกคน ใครบังอาจจะทำประตูติดไฟด้วยโอ้ มา ใครมาทำคลิป ใครมาทำลายคลิปผม อะไรครับเนี่ย คือแบบ ผมจะทำคลิปนะแล้วแบบไปดูมาแล้วว่ายังไม่มีใครทำแล้วแบบทำตอนไหนปะ ไม่เป็นไรโอเค ก็1185กับ1666โอเคเราไปที่1666ดีกว่า เราจะปล้นหนังสือกันทุกคนครับ คงไม่มีใครปล้นหรอก อะไรครับเนี่ย โอ้ อะไรครับเนี่ย พวกคุณแอบมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้แย่มากเลยนะ แย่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 มากโอ้ อะไรก็ไม่รู้นะอยู่ดีก็ เจอแบบนี้นะครับ โอ้โซแซดเลย ไม่เป็นไร งั้นเราก็ดูว่ามีใครปล้นไม่มีใคร ยังไม่มีใครแบบมาปล้นหนังสือนะครับ เสร็จผมอ่ะ ไม่ขอซื้อทัชก่อนนี่ ซื้อทัชมีไหมซื้อทัช โอเค ขอสัก30ละกันนะ ความจริงเราไปแลกก็ได้เนี่ย อย่างน้อยก็ได้ทำโต๊ะ enchant นะครับ คือผมเล่นมาตั้งนานแล้วอ่ะมีฟาร์มแบบฟาร์มเมเนเจอร์แล้วยังไม่มีโต๊ะ enchant เลย รู้สึกเหมือนตัวเองแบบจนเหล็กไอ้ทองทิ้งไปไม่มีค่าหรอก ไม่มีค่าแต่ค่ามันน้อยอ่ะ ก็ไม่อยากได้อะนะ ครับ ครับนะครับ ความจริงแล้วผมก็ไม่ได้เล่นเป็นทีมอะไรกันหรอก นะครับก็แค่ช่วยกันนิดหน่อยเนาะอย่างเช่นของฟุกใช่ไหม ผมก็ช่วยทำฟาร์มนิดนึงแล้วพอแบบ ทำใกล้เสร็จแล้วครับผมก็ไม่ว่างละผมก็ หนีกลับมาทำของตัวเองอะไรแบบนี้นะ เพราะว่า ของคือเราเล่นกันแบบ ก็แอบช่วยกันแหละแต่ว่าที่ช่วยนี่คือไม่ได้ช่วยฟรีนะก็คือแบบ เอ้ยพี่ช่วยฟุกนะฟุกต้องเอากระดูกมาให้พี่นะอะไรแบบนี้นะครับประมาณนี้ เนาะ อะไรประมาณนั้นใช่ ก็คือแทบจะเล่นคนเดียวเลย แล้วผมก็ เรียน1ทำงาน6นะครับ ดังนั้น7วันผมก็จะไม่ค่อยมีเวลา ก็เลย มีคลิปลงบ้างไม่มีลงบ้างบางทีตัดไม่ทันบ้างอะไรบ้างนะครับก็ต้องขอโทษด้วยกันเนาะ นั่นแหละ ดูว่ามาตรงนี้เลยเนี่ย คือข้างบนก็มีที่เที่ยวนะแต่ยังไม่เที่ยวแล้วกัน นะครับ โอ้ งงใจว่าอยู่ดีก็ มีคนทำมาแล้วนะครับแล้ว ที่ผมขุดมาล่ะ คือเหมือนกับว่าเชื่อมตัวเองเข้าหาคนอื่นแค่นั้น คือตอนแรกขุดว่าเก่าจะขุดได้ถึงที่ไหนได้ ขุดโผล่ตรงนี้เฉยเลย งั้นเราขุดมาก็ไร้ค่านะ ใช่ก็อาจจะไม่ไร้ค่าหรอกเพราะว่า เราได้ทำประตูของตัวเองแล้ว ที่มันที่ไหนอะอยากรู้ว่า ต้องส่องแล้วว่าที่ไหนนะครับ คือไม่รู้ที่ไหนไง โอ้ไหนกันว่า โผล่บ้านนี่ฮาเลยนะ ถ้าโผล่บ้านนี่แบบฮามากเลยนะครับคือแบบ อะไรกันเนี่ยนะ แต่ก็น่าจะไม่โผล่บ้านนะน่าจะโผล่สว่างปะ นั่นไงสว่าง แต่เนี้ยต้องเป็นสว่างอีก บ้านใครอ่ะ โอ้ มีของด้วย ฮัลโหล ฮัลโหลฟุกด้วยครับ อ้าวสวัสดีฟุก ว้าว
ไม่ก็ชอบเกี๊ยวทอด
ว้าวเกี๊ยวทอดพร้อมกับเสียงไงช็อตช็อตนิดนึงนะครับทุกคน ประมาณนี้ อยู่ดีก็เจอคนมาอะโด นะ โอเค เรากลับบ้านกันดีกว่าไม่ใช่บ้านเรานะทุกคน
แง่ ฟังดังข้างเดียว
มา เฮ้ยฟุกยังไม่ทำ ไอ้คลังให้พี่เลยอ่ะยังไม่ขุดให้เลยอ่ะฟุก
เดี๋ยวเสร็จ
ฟุกยังไม่AFK กระดูกด้วยใช่
ไปหูฟังเจ๊งมาแล้วข้างนึง
อ้าววางเกมไว้ข้างนึง
เดี๋ยว
น่าสนใจ เราทำอย่างนี้ไว้ก่อนแล้วกันเขาหลุดออกจากเกมแล้วทุกคนช่างเถอะ
อะ
เอ๊ะ น่าจะใกล้บ้านแล้วล่ะ โอเค
เกี๊ยวทอดที่ผมตอนร้านต้องปิดเดี๋ยววะ
นี่ที่ไหนเนี่ย ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ นี่เรามาถูกป่ะ ใช่ถูกก็แหละ มีทางลงด้วยอ่ะ เหมือนมาถูกมาผิดไม่รู้อ่ะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่ามาถูกไหมนะครับแต่ว่า น่าจะถูกเลย เพราะว่าบ้านเราอยู่พิกัด ลบเท่าไหร่ สักลบหนึ่ง เนี่ยทางกลับบ้านเรา นะครับ น่าใช่ทางกลับบ้านเราแหละ นะครับ กินอาหารก่อน ไม่ใช่ทางกลับบ้านแล้วล่ะที่ไหนก็ไม่รู้ หลงทาง ทุกคนช่วยด้วยผมหลงทาง ที่ไหนวะนี่อ่ะ นี่ไง โอ้เอ้ย หลงทางสักไกลเลยนะแล้วอย่างนี้จะกลับบ้านยังไงล่ะถ้าหลงขนาดนั้นนะครับ หลงเป็นรอยบล็อกเลย เฮ้ยแล้วอาหารผมหมดได้ไวมากเลยทุกคน อาหารเปลืองมากอะสแต็กหนึ่งผมอัดคลิปยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยจะหมดแล้วทุกคน ไอ อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยทำไมเรากินกันครับตั้งเยอะนี้แล้วเราเอานม
เราต้องทำ คาราทองกินแล้วนะคาราทองคำนะครับทองคำเยอะด้วยตอนนี้ แม็กมาก แม็กมาก พูดอะไรอ่ะ
เก็บไว้
ช่างเถอะ โอเคกลับบ้านได้แล้วนะครับก็ ปึงปึง ปึง ยู งับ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 อิ่มแล้วแล้วก็วาร์ปใช่ เย้กลับถึงบ้านแล้วนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เราได้สมุดมาแล้วนะครับ นี่แต่ว่า จะให้ดีเราต้องทำโต๊ะ enchant ใช่โต๊ะ enchant โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำ ที่ enchant ตรงนี้ ใส่คำว่าวางนี้กัน
เอฟเจนซี่พี่เหรอ
ไว้วางนี้กันคนเนาะ แล้วก็
เอฟเจนซี่เหรอพี่
FG 5พี่มี FG 5แล้ว
ไม่ผมมันเป็นสิทธิ์เมนดิ
ไม่รู้สินะ โอเค แบบนี้แล้วกัน
เจนซี่
นะครับแล้วก็ทำโต๊ะคราฟกันนะ ส่วนไอ้บล็อกนี้เดี๋ยวเราก็เฮ้หวัดดีไอหัวไฟ หัวนี่ร้อนแรงเหลือเกินนะ
เฮ้อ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 
ร้อนแรงร้อนแรงร้อนแรง ของมันตัวอย่างนี้นะ 1 2 3อะไรรองเท้า ขาดรองเท้าโอเค โอเคได้ละ ต่อไปเราก็จะไปวาง โต๊ะ enchant กันนะครับ โอ้สุดยอด วางไว้กลางทะเล จะซูมเข้ามาละ
อุ้ย
วางไว้ตรงนี้แล้วกัน
ร้อนแรงโอ้ร้อนแรง
อ้าว ฟุกหัวร้อนเหรอฟุกใจเย็นฟุก โอ้
เกือบตาย
ฟุกอย่าเพิ่งเผาตัวเองฟุก อย่าเพิ่งร้อนแรงฟุก
ตื่น
สุ่มกัน หายไปครึ่งสาม
ทุกคน พี่ลองตีหน่อยพี่แรงวะพี่ เนี่ยมาเอาของผม
โอ้ย ตีแรงนะ ร้อนแรงร้อนแรง ขอโทษขอโทษ ตีแรงเกินไปทุกคน โอ้สุดยอด
มอสเนี่ย เอาผมมาไงพี่ พี่เป็นไอเนี่ยชับเน็ตอ่ะพี่
ชับเดต4
ผมเป็นชับ สมัยห้า
น้องทำไม โอ้เลือดไม่ลดเลยอ่ะ เลือดไม่ลด ลดไฟไม่ใช่ลดที่เลือดโถ
ผมมาผมต้องไปก่อนแป๊บนึงเปิดประตูบ้าน
เลยตีซอมบี้2ทีอ่ะแต่ตีพวกทีเดียวอ่ะ ดับแรงเกิน โอเค ก็ประมาณนี้กันก่อนละกันเนาะก็ถ้าไงก็คลิปนี้นะครับถ้าชอบเลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ ใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรแบบไหนยังไงตรงไหนก็บอกกันมานะครับใช่ โอเคก็ถ้าไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนละกันแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะทุกคน ก็วันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย